ตอนนี้ขึ้นมัธยมแล้วเจ้าค่ะ
แต่ก็ต้องเริ่มแล้วเรา พอมีอะไรกระทบปุ๊บต้องสร้างตัวรู้ปั๊บ เขาจะด่าเราจะนินทาเราจะว่าเราเราไม่เป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนั้นอะไรก็แล้วแต่มีตัวรู้เข้าไว้ เขาทำเพื่ออะไรเขาด่าเพื่ออะไรเขาทำร้ายเพื่ออะไรเขาฆ่าเพื่ออะไร เขาทำลายเพื่ออะไร เขาปรามาสเพื่ออะไรสร้างตัวรู้เอาไว้แล้วใจเราจะได้ไม่ปรุง จิตเราจะได้ไม่หวั่นไหว เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณการรับรู้เราควบคุมคอนโทรลได้ ความทุกข์เดือดร้อนที่มันกลายเป็นสมบัติมันจะได้เบาบางลงบ้าง เรามีทุกขสัจจะเป็นสมบัติติดตัว นี่ของจริงและเรื่องจริง แต่เป็นเรื่องประหลาดเราไม่เคยคิดเลยว่า ทำไมมีชีวิตอยู่เพื่อเพิ่มสมบัติเก่า และไอ้สมบัติชนิดนั้นก็คือทุกขสัจจะอีกอะไร ทั้งที่รู้อยู่ว่าเรามีทุกข์เป็นสมบัติแต่มาเกิดแล้วก็ยังแสวงหาทุกข์เพิ่มอีก นี่เขาเรียกว่าชีวิตผู้รู้ไหม เกิดมาแล้วมันก็มีทุกข์แถมมาอยู่แล้วยังมาหาทุกข์เพิ่มอีก หาทุกข์เพิ่มยังไง มีผัวก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ไหม ไปบอกเลิกเลย มีเมียก็เป็นทุกข์ ผัวดี ว่าอีนิ่มบอกผัวดีไม่เป็นทุกข์ เพราะผัวดีนี่ไม่เป็นทุกข์แต่เกิดผัวไม่ดีขึ้นมามันก็ทุกข์ เลี้ยงผัวก็เป็นทุกข์หุงข้าวให้ผัวกินก็เป็นทุกข์ ซักผ้าให้ผัวใส่ก็เป็นทุกข์ พูดอย่างนี้ไม่ใช่บอกให้ไปเลิกผัว แต่พูดให้ฟังว่าเกิดก็เป็นทุกข์มาอยู่แล้ว แต่เราก็พยายามมาเพิ่มทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงต้องออกจากเรือนไม่เป็นผู้คล้องโดยเรือนเป็นอนาคาริกก็คือผู้ไม่อยู่ในเรือน ผู้ไม่แสวงหา เพราะพระองค์ทรงรู้ว่านั่นคือการสะสมกองทุกข์ไง กูไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่กูรู้ว่าเวลากูมีอะไรเยอะแยะแล้วกูจะเป็นทุกข์มาก ดังนั้นกูก็จะพยายามไม่มีอะไรจะทำไปเปล่าๆทำตัวเบาๆสบายๆอะไรเงี้ย ที่หามากูก็จะไม่แบกไม่เก็บไม่ยึดแต่หายไม่ได้แล้วมึงหายมึงซวย หายแล้วกูจะตามไปด่าเพราะถือว่าบริหารของเขาไม่ดีเขาอุตส่าห์ให้มาแล้วดูแลไม่เรียบร้อย ไม่ใช่ของกูแต่อย่าหาย <laughs> เอาเรื่องจริง ถ้าคนให้แล้วไม่คิดอะไรไม่หวังบุญนั่นแหละกูจะปล่อยให้มันหายแต่คนก็ให้แล้วก็คิดหวังบุญแล้วเรามาปล่อยเขาหายกูก็ต้องเป็นหนี้บุญเขานี่ แล้วก็จะเอาหนี้บุญอะไรมาให้เขานักหนา
เป็นเจ้ากรรมนายเวร
ถ้าบริหารเขาไม่ดีก็กลายเป็นหนี้เขา งั้นไม่ใช่เรื่องดีนะ ไอ้ทรัพย์สินเงินทองที่ชาวบ้านเขามายัดให้เนี่ยนะ โอ้โห นั่นแหละมันกองทุกข์ทางนั้นนะพันธนาการนะสู้ไม่มีซะดีกว่า ไม่ต้องมาแบกมาเป็นภาระบริหาร ทุกบาททุกสตางค์เป็นความทุกข์ทางนั้นนะ ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงหลวงปู่คิดหลวงปู่อย่างเงี้ยแล้วชั่วชีวิตกูก็ไม่พบ ออกเมื่อ2,000ออกไปใต้เนี่ยหลึงก็ไม่พบไป เดี๋ยวแล้วไปหาข้างหน้า ไม่หา กูไม่หาหลึงก็ไม่เอาคนขับรถมาถามว่าหลวงปู่มีตังเติมน้ำมันไหม ไอ้ชิบหาย มึงเคยเห็นกูมีเหรอ ใครก็ให้กูมาไม่รู้กูบอกว่าไปให้วัดไป เอ้าไม่มีไม่มีผมก็ไม่ได้เบิกมา มึงก็จอดข้างทางแล้วไม่ได้ไป กูบอกแล้วให้เอาตังค์ให้หาตังค์เติมน้ำมันมาด้วยกูไม่มีนะกูไม่รู้ไม่เกี่ยว กูมีหน้าที่นั่งเฉยๆมึงไม่ไป มึงไม่ไปกูก็เดิน ไม่สนใจหรอก มันสบายมันไม่ต้องแบกไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปอะไรนักหนา พอเห็นแล้วมันก็ไม่ต้องทุกข์มาเพราะชีวิตหลวงปู่รู้อยู่ว่ามันเป็นทุกข์ โลกทั้งโลกมันเรามีสมบัติติดตัวอยู่สองอย่างมรณะสมบัติกับทุกขสมบัติ ทุกวันนี้มันก็ตายอยู่ทุกวันความตายมันก็เข้ามา เมื่อเช้านี้ไปต้มยาแล้วก็ไปล้างเท้าล้างมือล้างตีน โอ้แดดมันส่องมาที่ตีนก็ก้มลงไปมองโอ้ตีนกูตายแล้วนี่หว่า ทำไมตีนกูมันเหี่ยวกว่าหน้ากูอีกวะเนี่ย <laughs> ทั้งมือทั้งตีนหนังเดินมันนี่ความตายมันเกิดตลอดเวลา เราจะมานั่งแบกนั่งหามอะไรมันนักหนาแค่อยู่แล้วก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์คุ้มค่า มีสาระ มี เครื่องเกาะเครื่องยึดก็คือพระธรรมก็ภูมิใจแล้วไม่ต้องไปเกาะไปยึดอะไรมาก หมดเวลาไม่ได้ถามปัญหา ไอ้10ข้อไอ้10ชั่วโมงไอ้10นาที ใครจะถามเอา
ลูกกราบขอโอกาสถามคำถามแรกเจ้าค่ะ
อีนั่นมันกินยาเข้าไปแล้วมันค่อยช่วยอย่าง อะไอ้เจริญอ่ะไอ้เจริญพามาไอ้ใครอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ มันดีขึ้นหรือยัง อยู่ไหนอ่ะ ไปดูดิตัวมันแข็งยัง จะได้นิมนต์พระ เฮ้ยกระดิกตีนกระดิกมือให้รู้หน่อย เห็นหน้ามันบวมๆน่าจะเป็นไตมั้ง แต่เมื่อกี้ไม่ได้มองตา ขี้จะหมดแรงเลยเหรอ อ้าวป้าเอาน้ำยามาอ่ะ ไปผสมให้มันเจือจางแล้วเอามาแจกที่ แจกคนละถ้วย
ค่ะ
ดีกันดีแล้ว
ค่ะกราบขอโอกาสถามคำถามแรกเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
หลังจากปฏิบัติในท่านอนแล้ว รู้สึกว่ามีความเย็นเกิดขึ้นในกระดูกซี่โครง สันหลัง สะโพก ท่อนแขนทั้งแขน ฝ่ามือ นิ้วมือ ดีหรือไม่ดี ผิดหรือถูกอย่างไร แล้วจะปฏิบัติต่อไปเช่นไรเจ้าค่ะ
วิชาปราณโอสถเนี่ยมันจะไปปรุง ทำให้เรารู้จักธาตุเจ้าเรือนของตน บางคนได้ร้อนบางคนได้หนักบางคนได้เย็นบางคนได้โล่งร้อนก็คือธาตุไฟเป็นเจ้าเรือน หนักก็คือธาตุดินเป็นเจ้าเรือนโล่งก็คือธาตุลมเป็นเจ้าเรือนเย็นก็คือธาตุน้ำเป็นเจ้าเรือน ไม่เห็นจะต้องไปวิตกกังวลอะไร เพราะมันเป็นวิชายา มันเป็นยา ทำไปเถอะมันไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อยา ให้ทำให้ได้ทุกวันทุกวัน จบ
สาธุครับ ปุจฉา
วิสัชนา
ตอนนอนพิจารณาโครงกระดูกแต่มีความรู้สึกถึงการเต้นของเส้นเลือดอยากทราบว่าถูกต้องหรือต้องทิ้งความรู้สึกนั้นครับ
ไม่เสียหายอะไร กูนอนกูยังได้ยินเสียงที่ประจรกูเต้นเลย เอาเรื่องจริง ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรก็บอกแล้วว่าจิ้งจกร้องแล้วกูนอนไม่หลับนะ ต้องมาไล่จิ้งจกมันกัดกันเนี่ยกูนอนไม่หลับนะ ไม่เสียหายอะไร ทำไปเถอะแล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่ได้ยินเสียงจิ้งจกแล้วนอนไม่ได้ ลองทำไปเถอะแล้วจะรู้สึกว่าชีพจรกูเต้นมีเสียงเหมือนกัน ลองทำไปเถอะ แล้วจะรู้ มันเป็นปัจจตังลูกรู้ได้เฉพาะตน คนทำไม่ได้ฟังคนอื่นก็พูดก็จะนึกโอ้โหเวอร์แต่พอทำแล้วก็จะรู้เองแหละ ว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า หลวงปู่นอนได้ยินเสียงชีพจรตัวเองเต้น อย่าว่าแต่จิ้งจกร้องเลยนะผู จบ
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ตอนช่วงที่ลูกเดินลมเข้าตามจุดต่างๆ ถึงฝ่ามือหลังมือ จะรู้สึกอุ่นๆ แต่ตอนหายใจออกแล้ว ความอุ่นตามจุดต่างๆ ยังอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงจางหายไป แต่ลูกมีอาการคอแห้ง แสบคอเล็กน้อย ดื่มน้ำก่อนปฏิบัติแล้ว แต่ยังมีคอแห้ง จึงสงสัยว่าไม่ทราบลูกปฏิบัติถูกต้องหรือไม่เจ้าคะ
เมื่อวานเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าจะร้อนคอคอแห้งอ่ะ บอกก็เปล่า แสดงว่ากินน้ำน้อยทั้งวันเนี่ยเสร็จใหม่ๆก็ไม่ยอมกินน้ำกันเนี่ยอ่ะจัดการซะ มันจะเป็นผลอย่างเงี้ย อ้าวน้ำมาแล้วเฮ้ยบ้วนออกก่อนบ้วนออกก่อนเดี๋ยว บ้วนกลับเข้าไปใหม่ น้ำยามาแล้ว เดี๋ยวเจือจาง เฮ้ยเที่ยวนี้ของฟรีนะเว้ย ไม่เสียตังค์เฮ้ยครึ่งแก้วพอเดี๋ยวขี้แตก เทใส่แก้วมาลูก เอามาแจกเขาไอ้ผู้ชายไปช่วยกันหน่อยลูก ไปดิมานั่ง เติมไปยัง มึงเติมไปยังไม่เอาแต่หัวมาเดี๋ยวขี้ขึ้นสมองเลย เฮ้ยไม่ต้องถึงขั้นใส่ขวดไปนะ เอาคนละแก้วพอลูก ฝึกไปเถอะ กูยังมีวิชาสอนพวกมึงอีกเป็นกระตั้ง ถ้ากูไม่ตายซะก่อนนะ
ฟังจริงๆนะเจ้าค่ะจะได้
เออ
ค่ะ ลูกขออนุญาตถามต่อนะเจ้าค่ะ อุจฉาเจ้าค่ะ
วิเศษนะเฮ้ยพวกนั้นไปยืนเข้าแถวเสนอหน้าเลยมานั่งก่อนเดี๋ยวเขาตักใส่แก้วแม่ดูมันดิดูมัน ดูกระดูกมันตะกะนี่ เมื่อกี้กูพูดสอนอยู่หยกๆว่ากระดูกแดกไม่ได้ ว่ายังไง กระดูกไปยืนเข้าแถวเฉยเลย เดี๋ยวเขาตักมาส่งเอง อ้าวเมื่อกี้ก็กระดูกด่ากระดูกเขาแล้ว เอาว่ามาถามอะไร
ค่ะ ลูกมีอาการเกี่ยวกับเส้นเอ็นเนื้อเยื่อที่หุ้มตามข้อตามกระดูกบริเวณตาตุ่มหัวเข่ารอบๆเข่าหัวไหล่จะมีอาการปวดบวมโดยเฉพาะบริเวณตาตุ่มและใต้ฝ่าเท้าด้านข้างขาส่วนใหญ่จะปวดบริเวณซี่ขวาขอความเมตตาเรียนถามว่าจะมีวิธีบำบัดรักษาเพื่อให้อาการทุเลาได้อย่างไรเพราะเวลาปวดลูกจะทรมานมากจนไม่มีแรงที่เท้าเข่าและก็ข้อมือเลยเจ้าค่ะ
ฟังน่าจะเป็นโรคอาการไม่เส้นเอ็นอักเสบก็เป็นรูมาตอยด์ โรคเส้นเอ็นอักเสบเนี่ยรักษาไม่ยากเราใช้น้ำร้อนกับน้ำเย็นเท่านั้นนะประคบก็หาย แต่ก็ต้อง ไม่งั้นก็ใช้ลูกประคบในปัจจุบันก็มีขายไม่ใช่เหรอ น้ำมันไพลที่มีอยู่ในลูกประคบเนี่ยมันจะช่วยแก้อาการเส้นเอ็นอักเสบ ยาที่ต้มเนี่ยมันจะมีแก่นสักไอ้แก่นสักเนี่ยมันจะแก้โรคปวดเอ็นแล้วทำให้พังผืดและเส้นเอ็นแข็งแรง แก้อาการปวดหลังปวดเอว ส่วนรูมาตอยเนี่ยมันจะต้องใช้ยาอีกหลายชนิดไว้ กูถึงได้บอกว่าถ้ากูมีเวลากูจะได้ทำยาแจกบ้าง อยากจะทำยาโรคมะเร็งกับโรค ไอ้ริดสีดวง ยามาลาเรียทำแล้วเขาแจกกันยัง
ค่ะ
ก็พวกมึงไม่ได้เป็นเนี่ยเขาจะแจกทำไม
มันต้องการไม่ใช่เลยนะคะมันต้องทานก่อนเรียนนะคะ
เขาจะเอาไปใต้มั้งเขาจะเอาไปแจกที่ใต้พระใต้เขา เป็นมาลาเรีย เดี๋ยวมีเวลาค่อยๆทำยารูมาตอยรูมาติซึม ยาไอ้ ข้ออักเสบไขข้ออักเสบ เส้นเอ็นอักเสบเนี่ยมันทำไม่ยาก ไอ้ต้นไอ้ อะไรไอ้เปลือกประดู่มีละให้พระเข้าไปนั่งถากเอาไว้ละ เปลือกประดู่เพกา พยายาเนี่ยมีแล้ว เหลืออยู่สองชนิดแหละชะมดเชียง หายาก ที่กับยาข้อกระดูกเนี่ยไอ้ข้อกระดูกข้อเอ็นเนี่ยมันทำไม่ยากหรอกแต่ตัวยามันหายาก เอาไว้มีเวลาก็จะหาค่อยๆทำทนไปก่อนแล้วกัน น้ำมันน่ะน้ำมันที่หุงเนี่ยมันช่วยลดอาการปวดบวมได้ในระดับหนึ่งโดยเฉพาะยาหม่องไงเขาแจกกันไปอ่ะได้รับยังอ่ะ
นานแล้วเจ้าค่ะ ตอนนี้ไม่มีขายแล้วเจ้าค่ะหมดแล้วเจ้าค่ะ
กูก็ว่าจะ ทำอีก หาขี้ผึ้งแท้ๆ ใครมีขี้ผึ้งแท้ๆก็เอามาบริจาคให้วัดบ้าง
ใต้หลังคามีรังผึ้งเจ้าค่ะที่บ้าน
ทำไมมันข้นแท้วะเนี่ย นี่ข้นนะเนี่ย
ไม่หวานนะเจ้าค่ะไม่หวานกว่าเก่า
ข้นไหม นี่ข้นเนี่ยมึงเติมแล้วเหรอ นี่ยังข้นอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวขี้พ่นมึง ครึ่งแก้วก็พอ โอ้
ค่ะมันไม่หวานเท่าเดิมเจ้าค่ะเล็กน้อย
ใครยังไม่ได้ก็ยกมือเขาจะได้ยกไปส่ง
ที่บ้านมีต้นสักตายมันถวายได้ไหมเจ้าค่ะ
ใหญ่ขนาดไหน
ก็
มันยังไม่มีแก่นแล้ว
น้ำขวด ตาย
ขออนุญาตถามคำถามนี้ขอรับ ปุจฉา
วิสัชนา
เมื่อเรามีตัวรู้แล้วนำไปพิจารณาโครงกระดูกดังที่หลวงปู่ได้นำปฏิบัติในบางครั้งจิตมันฟุ้งซ่านเราควรจะใช้วิธีอะไรเพื่อให้ตัวรู้กลับมาดังเดิมขอรับ
ก็เพราะว่ามันมีสติแต่ขาดสัมปชัญญะไง ก็เหมือนกับว่าถามว่ารู้ไหมว่าฟุ้งรู้ รู้ว่าฟุ้งเรื่องอะไรก็รู้ แต่ดึงกลับมาไม่ได้เพราะไม่มีปัญญาจะดึงไงมันขาดตัวปัญญาไงถ้ามีปัญญามันก็หยุดได้แล้ว เพราะเมื่อรู้แล้วก็รู้ด้วยการวิเคราะห์ใคร่ครวญด้วยปัญญามันก็จะเห็นสาระแก่นสารและอาสาระไม่มีแก่นสาร แต่นี่รู้แต่ไม่มีปัญญามันก็เลยไม่เห็นว่าอะไรเป็นสาระหรือไม่สาระกูก็จะรู้มันไปเรื่อยแหละ อย่างนี้ก็เรียกว่า มีสติแต่ขาดปัญญาเฉลียวฉลาดแต่ขาดเฉลียวที่โบราณก็ชอบพูดเนี่ย เมื่อวานก็เคยสอน วันนี้ก็บอกว่าถ้าจิตมันมีแต่สติแล้วขาดปัญญามันก็จะอาจจะนำพาเราไปอย่างนั้นก็ต้องกลับมาที่อุบาย แสดงว่าจิตเรายังเป็นชั้นอนุบาล ก็ต้องใช้อุบายใช้เครื่องมือในเป็นการประกอบ ขีดบ้าง ยืนบ้างเดินบ้างยกแขนยกขาอย่างมีสติรู้บ้างอย่างเงี้ยเพื่อดึงตัวปัญญากลับมา ก้มหน้าเงยหน้าอย่างเงี้ย รู้ลมเป็นสติขีดเป็นสัมปชัญญะรู้ลมเป็นสติยกแขนเป็นสัมปชัญญะรู้ลมเป็นสติลดแขนเป็นสัมปชัญญะอย่างนี้เป็นต้นสัมปชัญญะก็คือตัวสั่งงานตัวปัญญาตัวควบคุมสติคือตัวรู้อีกทีหนึ่ง ถ้ามันมีสติสัมปชัญญะเจริญเติบโตเท่าเทียมกันเรียกว่ามีสติมาสัมปชาโนเนี่ยมันไม่พลาดแล้วลูกมันไม่ไปไหนอ่ะ มันจะหาที่ตั้งที่เหมาะสมเสมอ แต่ก็ต้องบอกให้รู้เลยว่าแสดงว่าเรายังอ่อนแออยู่เรายังไม่มีพัฒนาการเอาแจกให้ครบนะลูกคนมาใหม่มาเก่า ไม่พอเดี๋ยวไปต้มใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะต้มมาไปที่โรงพยาบาล อะไรอ่ะ สำเร็จ แล้วก็ไปที่ บ้าน ยายสุนันทาเขาจะต้องไปเทศตอนเย็นน่ะ
ค่ะ ลูกกราบเรียนถามคำถามต่อไปนะเจ้าค่ะ
ครับ
ปุจฉา
วิสัชนา
เมื่อลูกหายใจเข้า มีความรู้สึกว่าลมหายใจเข้าเพียงข้างซ้ายข้างเดียว ไปจนถึงเท้าซ้าย ไม่ทราบว่าร่างกายของลูกผิดปกติหรือไม่ ถ้าผิดปกติควรจะแก้ไขอย่างไรเจ้าค่ะ
มันแสดงอาการความผิดปกติให้เห็นเหมือนกับท่อน้ำที่มัน สายยางที่มันหัก น้ำมันเดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีทะลวงมันให้ได้ เดินลมไปที่ปลายนิ้วหัวแม่โป้งมือเนี่ย เดินยากไหม ใครที่เดินยากก็ให้รู้ไว้ว่าแสดงว่าอัมพฤกษ์กำลังถามหา งั้นต้องทำให้ลมเดินได้ทะลุทะลวงทุกข้อกระดูก จบ ใครยังไม่ได้ยกมือ โอ้ ข้างหน้าเดี๋ยวเฮ้ย ห้ามเบิ้ลนะ
ค่ะลูกขอถามต่อนะเจ้าค่ะปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
เมื่อเวลาที่ลูกนั่งขัดสมาธิจะปวดที่ข้อพับสะโพกด้านซ้ายเมื่อหลวงปู่ให้เดินลมไปตามกระดูกเมื่อถึงส่วนนี้จะรู้สึกร้อนและปวดลูกจึงเดินลมเข้าออกดูเฉพาะส่วนนี้ก็จะรู้สึกร้อนและปวดมากขึ้นไม่ทราบว่าเพราะปฏิบัติผิดหรือเป็นเพราะอะไรขอหลวงปู่โปรดชี้แนะให้ด้วยเจ้าค่ะ
ทำต่อไปจนหายปวด แสดงว่าไอ้เครื่องในของแต่ละคนนี่มันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ต้องรับการซ่อมแซมซ่อมบำรุงกันได้อย่าง ทำต่อไป เอาไม่แจกไอ้คนที่เข้ามาใหม่ด้วยล่ะให้เขากินยังอ่ะ
ปุจฉา
วิสัชนาข้างหน้านี่ยังไม่ได้เลยไหล
ขณะนี้ลูกอายุ 26 ปี เมื่อ 3 ปีที่แล้วลูกเป็นโรคตับอักเสบจากเชื้อไวรัส ไม่ทราบว่าตัวไหน เพราะหมอไม่บอก ขณะนี้ลูกมีอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ไม่มีแรง ขอความเมตตาจากองค์หลวงปู่กรุณาแนะนำยาเพื่อรักษา และการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันด้วยครับ
ไปเอาพริกไทยดำมาลูก ยัดใส่เข้าไปในไข่แล้วก็เอาไปต้ม ใส่เข้าไปสัก8 เม็ด แล้วก็เอาไปต้ม แล้วก็พยายาม หามาละของขม หยุดของเผ็ดกับของเค็ม ของขมกับของหวาน กินอาหารสองรสเนี่ย ขมกับหวานถ้าหยุดเผ็ด ก็จะบรรเทาอาการอักเสบเมื่อก่อนกูก็เป็น จบ
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉา
วิสัชนา
ตามที่หลวงปู่เมตตาอธิบายเรื่องพระอรหันต์มีสี่แบบนั้น พระอรหันต์แต่ละแบบเมื่อนิพพานแล้วมีสภาวะที่เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรเจ้าคะ
ไม่ต่างกันเหมือนกันหมด ที่ต่างกันก็ตรงที่ว่าแต่ละคนมีคุณสมบัติคือเอตทัคคะความเป็นคุณวิเศษของแต่ละคนคือสะสมมาไม่เหมือนกันก็ย่อมแตกต่างกัน แต่ทั้งหมดก็คือเมื่อนิพพานแล้วนิพพานมันมีสองอย่าง นิพพานโดยกิเลสดับกับนิพพานโดยสังขารดับ พูดเป็นภาษาไทยง่ายๆนิพพานโดยกิเลสดับก็คือยังมีชีวิตอยู่ ไอ้นิพพานโดยสังขารดับก็คือดับทั้งกิเลสแล้วก็ดับทั้งชีวิต เพราะงั้นพระอรหันต์ทั้งสี่ประเภท เมื่อถึงคำว่านิพพานก็คือจบ อยู่เหมือนกันที่เดียวกันชั้นเดียวกันคำว่าชั้นเดียวกันคือความดับ